พบกันใหม่ค่ะวันนี้วันที่ 19 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ ก็อยู่ในระยะเดือนแม่นะคะ เดือนแม่วันแม่อยู่นะคะ ทุกวันนี้นะการปฏิบัติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอานาปานสติหรือวิปัสสนานะคะ หรือสมถะหรือวิปัสสนา เป็นการ reset ตัวเองนะคะ reset clean หรือล้างตัวเองนะคะ ล้างสิ่งที่เราเคยชินอยู่ทุกวันเนี่ย นะคะ จะในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะปล่อยให้จิตให้ความคิดให้อะไรก็แล้วแต่ไหลไปตามยถากรรม เราโดยที่เราไม่ได้เอาสติมากลับมารู้กายรู้จิตเลย เมื่อเรา ตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าให้คืออานาปานสติ พระพุทธองค์นะคำสอนนี้เป็นสายตรงจากพระพุทธองค์นะแม่จะไม่ อ้างเอาคำสอนของสาวกองค์ใดๆนะคะ ไม่จะว่าจะเป็นหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาอะไรกันแล้วแต่จะไม่ ไปอ้างเอานะแต่จะน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงสายตรงสายเอกสายอริยมรรคมีองค์8คืออานาปานสติและวิปัสสนา ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เมื่อปฏิบัติแล้วจะเห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือความจริงนะคะ ความจริงความสัตย์สี่ประการเลยนะคะหนึ่งต้องทุกข์นะคะ ปฏิบัติแล้วต้องเห็นทุกข์นะ ถ้าไม่เห็นทุกข์นี่ไม่ใช่แนวทางละ สองเห็นสมุทัยนะคะ เห็นต้นตอของทุกข์ ต้นกำเนิดของทุกข์คือความคิดสมุทัย สามปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเมื่อ clean reset ตัวเอง reset ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าจนสังขารหมด มันจะเกิดนิโรธหรือนิโรธะ มันจะสลบดับไปแล้วก็ฟื้นมาใหม่ กลายเป็นคนใหม่เลยนะคะ เป็นคนใหม่เลยชุบตัวมาใหม่เลย นะ สี่นี่คือมรรค คำว่ามรรคคือทางเดินนะคะ ซึ่งมีอยู่8ข้อ อริยมรรคมีองค์8ทางเดิน8ข้อที่ทุกๆคนจะต้องเดินนะคะ ต้องเดินอยู่ใน8ข้อนี้มันจะรวมแล้วศีลสมาธิปัญญาอยู่ในนั้นเลยนะคะ หรือย่อมาอีกก็คือเหลือ สตินะคะ สติสัมปชัญญะ ถ้าเดินทางสายอริยมรรคมีองค์8จะเต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะ ก็โดยอาศัยลมหายใจนี่นะ เครื่องมือที่ไม่ต้องลงทุนเลยนะ แต่ลงแรงนะคะ ลมหายใจ ไม่ต้องลงทุนอะไรนะคะ แต่ลงแรง นะ ต้องตั้งใจนะคะ เอาสติเข้ามากำหนดสตินะคะ คำว่ากำหนดก็คือเฝ้าดูนะคะ เฝ้าดู เอาสติหรือจิตมาเฝ้าดูลมหายใจ คำว่ากำหนด กำหนดที่หลวง พ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดนั่นน่ะบางทีแม่อธิบายกระจ่างนะคะ แต่ตัวนี้หมายถึงการเฝ้าสังเกตดูลมหายใจเฝ้าสังเกตเวทนาสังเกตความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในร่างกายนะคะ รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่ศีรษะไล่ลงมาถึงหน้าตาถึงลำคอถึงอะไรทั้งหลายถึงปลายเท้าไล่จากปลายเท้าเฝ้าสังเกตจากปลายเท้าไล่ขึ้นมาถึงศีรษะนี่แหละเขาเรียกว่ากำหนดหรือเฝ้าสังเกตนะคะหรือสำรวจนะคะสำรวจอะไรสำรวจเวทนาหรือความรู้สึกนะอันนี้เขาเรียกว่า ให้เห็นสภาวะหรือสภาพของ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะมันจะเป็นความร้อนก็แล้วแต่หมายถึงความร้อนอึดอัดขัดเคืองความเจ็บปวดรวดร้าวความเสียดแทงทั้งหลายมันจะเกิดขึ้นนี่แหละเพราะว่าถ้าเราทำลมหายใจหรือมีสติกับอานาปานสติเข้าออกเข้าออกมันจะไปกวนอนุสัยกิเลสที่นอนเนื่องในขันธสันดานในจิตใต้สำนึกของเราให้ผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ให้ผุดขึ้นมาแล้วก็ดับไปอันนี้นะมันเป็นสัจธรรมนะคะมันจะเห็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องเห็นทุกข์ถ้าไม่เห็นทุกข์เนี่ยไม่ถูกทาง ถ้าจะปฏิบัติเพื่อให้เห็นสุขพอเจ็บนิดหน่อยก็พลิกตัวเพื่อเป็นโน่นเป็นนี่ก็จะหาเรื่องทำให้มันสุขสบายไม่มีทาง ต้องดูทุกข์ไปเรื่อยๆเห็นทุกข์เห็นความเจ็บปวดเห็นความเจ็บใจเจ็บกายเห็นความไม่พอใจอะไรเกิดขึ้นในจิตเนี่ย ดูมันไปสังเกตมันไปเฝ้าสังเกตมันไป ถ้าเราเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดหายใจแรงหายใจเร็วถูกไหม ฟืดฟาดฟืดฟาดเนี่ยนะก็ดูมันไปนะคะดูมันไป มันจะมึนหัวเลยนะคะถ้าสูดลมหายใจเข้าไปมันจะมึนหัวตึงเลยนะแม่นี่ ทำใหม่ๆนี่หัวระเบิดเลยนะตูมเลยนะคะโอ้โหนึกสลบตายไปเลย หัวระเบิดตูมเลยนะเราก็ฟื้นขึ้นมาเราก็นึกว่าใครมาขว้างระเบิดใส่ข้างหลังเราแล้วเลี้ยวดูไปก็ไม่มีใครเราก็ยังมีชีวิตอยู่แต่จิตอิสระนะ พอระเบิดครั้งแรกเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนเปิดกิเลสให้เราเนี่ยกิเลสชั้นแรกนะมันระเบิดออกไปเลยนะ โอ้มันเรารู้สึกว่าเรานี่เหมือนคนใหม่เลยมันรู้ตัวเบากายเบา รู้สึกอะไรที่มันขุ่นมัวอยู่ข้างในเนี่ยมันหายไปเลยหายไปชั้นหนึ่งเลยนะ ก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะดูลมหายใจเข้าไปนะคะแล้วก็มันไปกวนอะไรอะไรที่มันเกิดขึ้นข้างในนะเห็นไหมเห็นความเจ็บปวดรวดร้าวความเสียดแทงนะคะเห็นสภาวะทั้งหลายที่มันไม่เที่ยงนั่นแหละ มันเห็นลมหายใจนะคะ มันเห็นหัวใจเต้นนะคะตุบตับตุบตับบางทีก็เลือดสูบฉีดสูบฉีดทั่วร่างกายเลยมันจะเห็นการทำงานของธาตุสี่นะคะไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยจะเห็นหมดเลยนะคะเนี่ยถ้าจิตเราอยู่ข้างในอยู่กับอานาปานสติตลอดเวลาเนี่ยค่ะต้องย้อนสอนจิตกลับเข้ามาตรงนี้แหละแล้วเราจะเห็นความจริงคืออริยสัจสี่เห็นทุกข์เห็นสมุทัยเห็นนิโรธแล้วเห็นมรรคนะคะคนที่ไม่เคยปฏิบัติจะไม่ เชื่อเลยนะคะต้องลงมือปฏิบัติก่อนบางทีเนี่ยหาว่าเอาอะไรไม่พูดก็ไม่รู้อย่าเอาความเชื่อตัวเองอย่าเอาความรู้สึกต้องเอาความรู้สึกที่เราปฏิบัติมานี่แหละการปฏิบัติธรรมต้องดูความรู้สึกต้องดูเวทนาไม่ใช่ไปคิดเอาคำสอนขององค์นั้นองค์นี้มาแล้วเอามาวิเคราะห์วิจารณ์อันนั้นผิดลายละมันเป็นการสร้างสังขารคนที่ไปเอาหลักธรรมมาเอาโน่นเอานี่มาจะไปพูด อะไรก็แล้วแต่เป็นคำศัพท์ทางธรรมะเนี่ยแล้วก็เอามาคิดเอามาตีความยาวออกไปเป็นเรียงความอันนั้นนะ สวนกระแสเลยสวนกระแสความหลุดพ้นเลยพระพุทธเจ้าให้เราปฏิบัติกับอานาปานสติเพื่อให้เห็นเวทนาเห็นความรู้สึก อะไรที่มันเกิดขึ้นร่างกายเนี่ยเพื่อเข้าสู่ความหลุดพ้นนะหลุดพ้นจากความคิดหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเป็นตัวตนของเราเนี่ยนะมันจะเบาบางลงเบาบางลงเบาบางลงนี่แหละอันนี้คือวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องสายตรงเลย ไม่เคยเอาแม่ไม่เคยเอาหลักธรรมอะไรเข้ามาวิเคราะห์ให้พวกเราวิเคราะห์หรือคิดอันนั้นมันเป็นทางโลกทางโลกียะโลกุตระต้องอยู่กับลมหายใจจำไว้นะคนที่ไม่เคยปฏิบัติลงมือทำเลย นะอย่าเพิ่งเชื่อให้ลงมือทำก่อน นะจากคนดีคนชั่วคนแบบไหนก็แล้วแต่เป็นนักบวชไม่บวชอะไรก็แล้วแต่ทำได้ นะ จะหาเงินหาทองก็หาตามปกติค้าขายก็ทำงานตามปกติขับรถก็ทำงานตามปกติจะไปทำงานหามรุ่งหามค่ำอะไรก็แล้วทำตามปกติแต่ให้กลับมามีสติกับลมหายใจเข้าออกเข้าออก ฟืดฟาดฟืดฟาดตลอดเวลาให้รับรู้เวทนาหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นข้างในร่างกายเราเนี่ยอะไรเกิดขึ้นเรารับรู้หมดอะไรเกิดขึ้นรับรู้อย่าไปหลับ ปฏิบัติ ธรรมนี่อย่าหลับ นะต้องรู้ตัวมีสติรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในร่างกายเราตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้ามันจะเจ็บกายเจ็บใจเจ็บสมองเจ็บกระดูกเจ็บเอ็นเจ็บข้อกระดูกอะไรทั้งหลาย ให้รับรู้ไว้แล้วก็อุเบกขาเฉยๆเพราะทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นแล้วมันจะดับไปเกิดขึ้นแล้วจะดับไปนี่แหละค่ะเป็นหนทางที่สู่ความหลุดพ้นแน่นอนนะคะใครที่จะเอา วิธีนี้ไปปฏิบัติไม่สงวนลิขสิทธิ์นะพระพุทธเจ้าไม่ได้นำไปเลยนะคะความหลุดพ้นเนี่ยความวิมุตติหลุดพ้นท่านก็เอาไว้ในธรรมชาติให้ลูกๆสาวกสาวิกาทั้งหลายปฏิบัติต่อรับรองเลยใครที่อยู่กับอานาปานสตินี่นะหลุดพ้นจากความคิดการเวียนว่ายตายเกิดภพน้อยภพใหญ่หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเป็นตัวตน ความโกรธก็หมดไปนะหายไปเลยนะไม่มีเหตุผลเลย ความโลภความหลงปฏิฆะขัดเคืองกามราคะ หายไปโดยไม่มีเหตุไม่มีผลนะคะปฏิบัติไปเรื่อยๆนี่เราจะได้คำตอบว่าเราอิสระจากทุกข์จริงๆใครมาด่าว่าเนี่ยเราก็ไม่โกรธเขาเห็นทุกคนเป็นคนทำเป็นเรื่องธรรมดาคนดีเราก็เห็นเป็น ว่าเขาก็ธรรมดาเป็นคนดี คนไม่ดีเราก็เห็นว่าเขาธรรมดาเป็นคนไม่ดี เราจะไม่ไปตัดสินนะ เราก็มาดูใจเราอย่างเดียว ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในจิตในใจอะไรกายเรา เราก็ดูไปอยู่เรื่อยๆ อยู่กับทุกคนได้อย่างมีความสงบสันติ ไม่คิดว่าเขาดีเราดีอะไรนะ อยู่กันด้วยความสงบสันติด้วยอานาปานสติมหัศจรรย์แห่งลมหายใจนะคะ ลองทำดูนะคะ ให้กำลังใจนะคะ วันนี้นะ แม่ชีธรรมดานะคะ ใน YouTube ก็คือธรรมดา YouTube นะ ถ้าในเฟซก็ธรรมชีตานะคะ ไปเปิดฟังดูนะคะ คอมเมนต์ได้ค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ